เวลาที่สอนน้องๆในคลาสเกี่ยวกับการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะคะ ก็จะมีวิธีการก็คือเลข 1 ด้านหน้าทศนิยม เราเขียนรอไว้เลยค่ะ จากนั้นตัวเศษเหมือนเดิมเราเขียนเลขหลังจุดทศนิยมให้ครบนั่นก็คือ 12 มีเลขไม่ซ้ำไหมคะข้อนี้ หลังจุดทศนิยมไม่มีเลย ก็ลบ0ซ้ำกี่ตัว ซ้ำ2ตัวเติมเลข 9 2 ตัวค่ะ ถ้าเป็นข้อต่อไปเลข 2 เขียนรอไว้เลยค่ะ เศษนะคะ เขียนเลขหลังจุดทศนิยม ลบกับเลขไม่ซ้ำเลขไม่ซ้ำหลังจุดทศนิยมนั่นก็คือเลข 1 เราก็ลบเลข 1 ซ้ำ2ตัวเติมเลข 9 2 ตัว ตัวไม่ซ้ำ1ตัวให้เติมเลข 0 ต่อท้ายเลยค่ะ ไม่ซ้ำ1ตัวเติมเลข 0 1 ตัว ข้อนี้ก็เลยตอบแล้วค่ะ 2 เศษ 175 ส่วน 990 ค่ะ